มาตามสัญญาแล้วนะคะ ทุกคนพี่แป้งชมไม่ค่อยสบายนะคะ อาจจะพูดได้แบบไม่คล่องแคล่วสักเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้จะพาน้องๆนะคะ ไปทำอีเวนต์ในเกาะที่ 5 นะคะ เราจะต้องทำการหาไข่ทั้งหมด 10 ฟองค่ะ ซึ่งเราจะได้เข็มขัดมานั่นเอง ให้น้องๆนะคะวาร์ปมาตรงวงกลมที่แป้งวงอยู่นะคะน้องๆแล้วถึงจะวาร์ปไปที่อีกเกาะหนึ่งได้ จากนั้นนะคะพอเราเดินมาถึงปั๊บประตูวาร์ปมันก็จะเปิดนะคะ มันก็จะเอาไข่10ฟองเนี่ยใส่เข้าไปให้เรานั่นเอง และ map แรกนะคะที่พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปเนี่ยนั่นก็คือ map พิซซ่านะคะ ซึ่งน้องเนี่ยเข้าไปเล่น obby กด play ได้เหมือนเดิมเลย ซึ่งพอน้องๆเนี่ยเดินตามทางมาเรื่อยๆ เหมือนที่น้องๆเล่นไปตามปกติเนี่ยน้องๆก็จะรู้อยู่แล้วว่าทางเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอเรามาถึงห้องที่มันจัดเลี้ยงวันเกิดแล้วปั๊บนะคะ ให้น้องๆเนี่ยทำการเข้าไปในท่อนะคะ จากนั้นเราจะล่วงลงมาเราจะเจอกับไข่เลยนั่นเองค่ะ และ map ต่อไปนะคะ ให้น้องเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ จากนั้นน้องๆจะเจอกับ obby ที่เป็นหน้าเหมือนคุณยายแก่ๆตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยกดเข้าไปเล่นได้เลยค่ะ ให้น้องๆนะคะมาสับสวิตช์ตรงนี้ก่อนจากนั้นประตูมันจะเปิดให้น้องเนี่ยทำการเดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะจนน้องๆเนี่ยมาถึงห้องนี้นะคะ ที่มันมีเลเซอร์เข้าไปในช่องนะคะน้องๆจะได้ไม่ต้องโดนเลเซอร์นะคะ จากนั้นเพื่อนน้องๆเนี่ยเล่นเลเซอร์จบปั๊บนะคะให้กระโดดเข้ามาในห้องนี้นะคะ แล้วทำการหันหลังไข่จะอยู่ด้านหลังของเราข้างประตูตรงนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะให้น้องๆเนี่ยเลือก map นะคะ ที่เป็นรูปหนูสีเหลืองแบบนี้ทำการกด play ค่ะ เมื่อน้องเข้ามานะคะ มาตรงปราสาทตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ข้างๆปราสาทนั้นน้องๆจะเจอกับรูปปั้นนะคะ ให้น้องๆทำการเดินอ้อมรูปปั้นไปนิดนึงนะคะไข่จะอยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะทำการเก็บไข่ได้เลย ถ้ามันขึ้น map มาให้น้องๆเล่นต่อนะคะ แบบเดียวกับพี่แป้งชมน้องๆกด play ต่อได้เลยนะคะจากนั้นให้น้องนะเงยหน้าขึ้นดูนะคะ ที่มันเป็นตึกสูงๆที่มันวนๆแบบนี้นะคะ เดินขึ้นไปเรื่อยๆไข่เนี่ยจะอยู่ด้านบนสุดของตึกนั่นเองค่ะทำการเก็บไข่ได้เลยนะ ต่อไปเป็นแบบที่เขียนว่าเมเปิลนะคะ ที่เป็นรูปโรงพยาบาลให้น้องเลือกตำแหน่งคำว่า nurse หรือพยาบาลนั่นเองนะคะ ให้ทำการนะคะออกจากห้องห้องนี้ไปนะคะน้องๆเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เดียวกับพี่แป้งชมข้างๆกับห้องเอ็กซเรย์นั่นเอง จากนั้นกด next ต่อไปได้เลยนะคะ เราจะไป map ต่อไป เมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะน้องๆจะอยู่ตรงที่สี่เหลี่ยมที่มันใสๆแบบนี้ทำการขุดลงไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งขุดลงไปไม่ลึกน้องๆจะเจอกับแสงสะท้อนที่แปลว่าน้องๆเนี่ยเจอไข่แล้วทำการเก็บไข่ได้เลยค่ะ และ map ต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นรูปผู้หญิงวิ่งนะคะ ตรงพื้นสีแดงเหลืองนั่นเองน้องๆทำการกด play ได้เลยค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เพราะว่าในล็อบบี้เนี่ยมันไม่มี แต่น้องๆรอเกมแป๊บหนึ่งจากนั้นมันจะมีไข่ให้น้องเก็บตามด่านเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะน้องๆไม่ต้องห่วงไม่เจอด่านพี่แป้งชมก็เป็นด่านอื่นได้ค่ะ ต่อไปเป็นแบบ restaurant นะคะให้น้องซูมออกจากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่เสาไฟฟ้าหรือเสาสีแดงๆตรงนี้นะคะ วิ่งเข้ามาเก็บได้เลยค่ะ จากนั้นไปด่านต่อไปที่เป็นวาฟเฟิลได้เลย เมื่อน้องเข้ามาให้น้องเนี่ยทำการกินวาฟเฟิลตรงกลางก่อนนะคะ จากนั้นให้น้องเนี่ยเดินมาที่ประตูตรงนี้นะคะ เพื่อมาทำการกินวาฟเฟิลที่ประตูนะคะหากน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้กินตรงกลางจะไม่สามารถกินตรงประตูได้ไข่จะอยู่ด้านในค่ะ map ต่อไปนะจะเป็น noob ที่วิ่งอยู่บนถนนนะคะน้องทำการกด play ได้เลย จากนั้นกดปิดหน้าต่างนี้ไป ซึ่งครั้งนี้นะคะไข่เนี่ยจะอยู่ตรงไอ้สีลุงนะคะ ด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะน้องๆทำการเก็บ stack วิ่งให้น้องๆเยอะๆไว้นะคะ มันจะได้วิ่งเร็วๆนะคะ ซึ่งเราสามารถวิ่งอยู่ในล็อบบี้เรื่อยๆได้เพื่อทำการเก็บ stack วิ่งของเราเมื่อวิ่งมาสุดทางจะเจอกับไข่นั่นเองทำการเก็บไข่ให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็น map ที่เป็นรูปปืนนะคะน้องๆเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วทำการกด play ได้เลยค่ะน้องๆทำการกด play อีกรอบนึงนะคะ จากนั้นเนี่ยไข่ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะอยู่ที่ไม่เหมือนกันถ้าน้องๆเจอไข่ในด่านพี่แป้งชมก็เก็บตามที่พี่ได้เลยนะคะ ส่วนใครเจอด่านอื่นก็ลองวิ่งหาดู map ต่อไปนะคะจะเป็นรูปเหมือนตัว noob นะคะ เป็นเหมือนพระราชาหน่อยๆนะคะ จากนั้นกด play นะคะน้องๆวิ่งเส้นที่มีรูปไข่นะคะแล้วมาสร้าง
ตาม
tycoon โดยการเหยียบปุ่มนะคะ ซึ่งเงินเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเวลาตัวของเราเนี่ยมันออกไป ซึ่งน้องๆจะเห็นเส้นอยู่แล้วน้องๆก็สร้างปุ่มไปเรื่อยๆนะคะ ที่มีไข่แบบนี้เขาจะกำหนดทางให้เราอยู่แล้วขึ้นปืนใหญ่แบบนี้ปั๊บให้น้องๆเนี่ยขึ้นไปที่ปืนใหญ่จากนั้นมันจะเด้งเรานะคะ
พอ เด้ง
ไปหาไข่เอง ต่อไปจะเป็น map Ultimate Boxing นะคะ เป็น map มวยน้องๆเข้ามาในล็อบบี้เนี่ยให้น้องๆทำการหันไปทางซ้ายนะคะน้องๆจะเจอกับไข่ที่วางอยู่ก็เดินมาเก็บได้เลยค่ะ map ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแมวนะคะน้องๆกดตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ แล้วทำการกด play และเมื่อน้องเข้ามานะคะไข่เนี่ยมันจะอยู่ริมสระเลยค่ะน้องๆไม่เจอที่เดียวกับพี่น้องๆลองเปลี่ยนที่ได้นะคะ มันจะอยู่ในนี้แหละค่ะจากนั้นกด play ต่อได้เลยนะคะน้องๆจะเป็นรูปเหมือนดาบพิฆาตอสูรเนาะเมื่อน้องเข้ามาปั๊บนะคะน้องๆเลือกนะคะผลอันไหนก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเกมอยู่แล้ว เมื่อน้องเข้ามาออกประตูมานะคะ แล้วคุยกับเขาแล้วกด confirm ค่ะ เดินข้ามสะพานมาน้องๆจะเห็นไข่อยู่ข้างบ้านถ้าน้องเจอที่เดียวกับพี่แป้งชมก็เก็บได้เลยคนละที่ก็ลองวิ่งหาดู สมมติว่าน้องเนี่ยได้ไข่ครบ10ฟองนะคะ วิ่งมาทางนี้นะคะ จากนั้นมันจะขึ้นวิดีโอนะคะ ว่าเราเนี่ยได้สำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
เล็ด
จะมีหินโยนมาไม่รู้มันโยนมาทำไมนะคะ จากนั้นเนี่ยไข่เนี่ยเราก็จะชูอยู่จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ แล้วให้น้องเนี่ยวิ่งตามเส้นมาแล้วมาคลิกๆที่หน้าจอแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วของฟรีเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาให้เรานะคะ อย่าลืมวิ่งไปเก็บด้วยนะคะ เพราะหากน้องๆไม่วิ่งไปเก็บเนี่ยมันจะไม่เข้าตัวนะคะ ต้องวิ่งไปเก็บแล้วให้ขึ้นเหรียญตาแบบนี้นั่นเอง ใครมีไข่ซ้ำกี่ฟองอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ กับเกาะที่ 5